ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไป มันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ 15 นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก 15 วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ TNF alpha ลดลง 93% นะครับ Anti TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา 15 วันมันเหลืออยู่แค่ 7%เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า Apco Essence นะครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ 15 วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ 300 ml นะครับ สิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีน้ำเงินนะครับ ก็จะลดลงนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha interferon gamma interleukin 1 beta interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ลดลงทั้งนั้นเพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin 18 เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุดแอปโกเอเซนเนี่ยนะครับ ไอสารสีส้ม แถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป 15 วัน มันจะมีการลดลง 18% 17% 23% 45% และ 52% สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไป ในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา 50%ในวันที่ 15 นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเรา เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้ เพราะมีการเพิ่ม interleukin 18 ขึ้นมา จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ ก็คือไปใช้สาร interleukin 18 ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin 18 ด้วยการดื่ม Apco Essence ยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ